ขอกราบสวัสดีพี่ FC ทุกๆท่านนะครับ มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับหนุ่มสองแควนะครับนะฮะ วันนี้นะครับมีสมเด็จ เก่าๆมันๆมาฝากพี่ FC กันนะครับนะเป็นสมเด็จวัดระฆังนะครับ อันนี้นะครับ เป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์เจดีย์นะครับ อันนี้นะครับตรงนี้เป็นพิมพ์เจดีย์นะครับนะฮะ พระนี่สันนิษฐานว่าโดนล้างลักมาแบบหนักๆเลยนะครับนะฮะโดนล้างลักมานะฮะพระองค์นี้นะครับ โดนล้างลักมาหนักหน่วงเลยนะฮะนี่ ข้างในนี้เจ้าของเก่านี่น่าจะเอากาวตาช้างนะครับ หยอดไว้นะฮะเอากาวตาช้างหยอดไว้นะครับ เพื่อรักษาเนื้อพระนะครับนะฮะ นี่นะครับ เนื้อนี่ปริเลยนะครับนะผมว่าน่าจะโดนล้างหนักครับ แช่พวกทินเนอร์มั่งอะไรมั่งนะฮะนี่ แต่เนื้อหานี่โอ้โหโคตรจี๊ดเลยนะครับ นะฮะเนื้อหานี่โคตรจี๊ดเลยนะครับนี่ มวลสารนี่มีเพียบเลยนะครับนะฮะมวลสารนี่มีเพียบเลย นะครับนะฮะมวลสารนี่มีเพียบเลย นะครับ ข้างเนี่ย พระองค์นี้ผมดูแท้นะครับนะพระองค์นี้ผมดูแท้นะครับ ใครดูแท้เหมือนผมก็ ลองโทรมาสอบถามได้นะครับนะฮะลองโทรมาสอบถามกันได้นะครับนะฮะ โทรมาสอบถามกันได้เลยโทรมาสอบถามพูดคุยกันได้เลยนะครับนะฮะ นี่ครับเนื้อวัดระฆังจ๋าเลยนะครับ แบบนี้นะครับนะฮะนี่ เนื้อวัดระฆังจ๋าเลยนะครับเนี่ยอยู่เม็ดมวลสารนี่ครับนะฮะเม็ดมวลสาร น่าจะโดนล้างมาหนักเลยนะครับลักนะฮะโดนล้างลักมาหนักเลยนะฮะ ไม่น่าไปล้างนะครับ ไม่น่าไปล้างเลยนะฮะ เสียดายพระเสียดายเนื้อด้วยนะฮะเนี่ย พระน่ารักทีเดียวเลยนะครับนะฮะพระน่ารักทีเดียวนะฮะ นี่ก็เพิ่งแกะออกมาจากตลับ พุกนะฮะเพิ่งแกะออกมาจากตลับพุก นี่ น่ารักทีเดียวเลยนะครับพระองค์นี้เป็นพิมพ์ทรงเจดีย์นะครับนะฮะเป็นวัดระฆังนะครับ นะฮะวัดระฆังครับพิมพ์เจดีย์นะฮะ นี่ซูมกันให้เห็นชัดๆเลยนะครับนะฮะเห็นชัดๆเลย นะฮะให้เห็นชัดๆเลยนะครับนะฮะ นี่นะครับเนื้อหาก็ประมาณนี้นะครับนะฮะ เนื้อหาประมาณนี้พี่ๆท่านใดสนใจนะครับ สอบถามกันมาได้เลยนะฮะสอบถามกันมาได้เลยนะครับนะฮะไม่ต้องเกรงใจนะครับ สอบถามกันได้นะฮะ โทรมาพูดคุยกันได้นะครับนะฮะ นี่นะครับเบอร์โทรก็ตามนี้เลยนะฮะเบอร์โทรตามนี้เลยโทรได้ทั้งสองเบอร์เลยนะครับนะฮะ โทรได้ทั้งสองเบอร์เลยไม่ต้องเกรงใจนะครับโทรมาพูดคุยกันได้นะครับนะฮะ พูดคุยกันได้เลยนะฮะนี่ ถ้าไม่มีใครปิดนะครับพระองค์นี้ผมว่าจะเก็บยาวๆเลยนะครับพระองค์นี้นะฮะว่าจะเก็บยาวๆเลย นะฮะ นี่ โคตรเก่าอะครับรักโคตรเก่าเลย นะฮะรักโคตรเก่าเลยนะครับ ไม่ซื้อไม่ว่านะครับโทรมาคุยกันได้นะครับนะฮะโทรมาคุยกันได้นะครับนี่ ในส่วนตัวผมนะครับพระองค์นี้ผมดูแท้นะครับนะฮะส่วนตัวผมนะครับนะฮะ ถ้าใครชื่นชอบพระสไตล์แบบผมนะครับเนี่ยลองโทรมาถามกันได้นะครับโทรมาถามราคากันได้นะฮะ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับพี่ FC นะฮะ ประมาณนี้เลยนะครับนะฮะ เนื้ออาจจะหลุดไปหน่อยเดียวนะฮะตรงนี้หลุดไปนะฮะเนื้อบินนะครับ นี่นะครับฝากพี่ FC นะครับช่วยกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับนะฮะช่วยกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับนะฮะนี่โทรได้ทั้ง2เบอร์เลยนะครับนี่ครับเบอร์ขึ้นอยู่ให้นี่เลยนะครับนะฮะ โทรได้ทั้ง2เบอร์เลยนะครับนะฮะ EP นี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณมากๆนะครับสวัสดีครับ